คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักก็คือสถานการณ์โดยรวมนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวมคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปนะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูอารมณ์ความรู้สึกของคนวันพฤหัสในช่วงเดือนเมษายนกันก่อนค่ะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนเมษายนไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ครึ่งครึ่งกลางๆในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยสำหรับคนวันพฤหัสอาจจะมีเรื่องให้ต้องลังเลหรือว่ามีเรื่องให้คุณเนี่ยรู้สึกเกิดความไม่สบายใจหรือเกิดความลังเลในการตัดสินใจเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินอาจจะมีเรื่องของการเงินเนี่ยแหละค่ะที่คุณรู้สึกลังเลใจบางคนอาจจะรู้สึกอยากลงทุนแต่ก็ไม่กล้าแต่ก็มีความกลัวเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกของคนวันพฤหัสเนี่ยจะอยู่กับความไม่แน่นอนในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของการใช้เงินการลงทุนแล้วก็ความรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับคนวันพฤหัสชีวิตมันค่อนข้างสะดุดแบบเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนอะไรไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเฟลมันฟาวมันไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกของคนวันพฤหัสในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย เรามองว่าคุณจะรู้สึกว่าการเงินเนี่ยดีขึ้นคุณจะอารมณ์ดีในเรื่องของการใช้เงินแต่ก็ยังรู้สึกหัวเสียกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองเกิดขึ้นได้อยู่นะคะในช่วงเดือนเมษายนเอาละค่ะเรามาดูสถานการณ์จากไพ่10ใบกันค่ะว่า สถานการณ์โดยรวมของคนวันพฤหัสในเดือนเมษายนเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าคุณโสดอยู่มีโอกาสสูงมากที่คนวันพฤหัสจะได้เจอความรักครั้งใหม่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้โฟกัสความรักเลยคุณรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณมีคู่อยู่แล้วนะคุณก็มีแนวโน้มที่จะได้ลงทุนอะไรใหม่ๆมีการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆมีการได้เริ่มต้น ธุรกิจหรือ การทำงานใหม่ๆหรือใครรองานใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้มีการเริ่มต้นเกิดขึ้นและแน่นอนว่าไพ่หนึ่งดาบขึ้นมากับไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาการเริ่มต้นนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆรวมถึงถ้าหากว่าใครเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย การพูดคุยโปรเจกต์งานใหม่ๆมันจะเป็นอะไรที่ลงตัวกับคนวันพฤหัสอะค่ะมากๆเลยส่งผลดีกับคนวันพฤหัสมากๆจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งดาบกับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยแสดงว่างานที่คุณทำส่วนใหญ่คนวันพฤหัสจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับงานที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรืองานที่ต้องใช้คำพูดและการเจรจาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเหนือกว่าคนอื่นเขาในช่วงเดือนเมษายน เพราะมีโอกาสที่จะทำยอดได้ตามเป้า แล้วก็มีโอกาสที่หน้าที่การงานที่รอ โอกาสทางด้านการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมาถึงแล้วนะคะ เรื่องงานเรื่องโอกาสของการทำงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress อาจจะโดดเด่นสำหรับคนวันพฤหัสที่เป็นผู้หญิงมากสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไพ่ The Empress ในที่นี้เนี่ยมันคือการตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าไพ่ The Empress ขึ้นมาคู่กับไพ่หนึ่งถ้วย ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วที่มีความรักอยู่แล้ว หรือว่าที่แต่งงานแล้วแล้วรอการมีบุตรเนี่ย มีโอกาสการตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่า คุณเป็นผู้ชายแล้วยังโสดอยู่ นั่นก็แสดงว่าคุณจะได้ภรรยาหรือว่าได้แฟนที่เป็นเหมือนแม่เราอีกคนหนึ่งอะค่ะ เข้ามาซึ่งจะมีความเป็นผู้หญิงสูงมาก จะมีความสูงวัยแล้วก็มีความเป็นระเบียบมากกว่าตัวคนวันพฤหัสเอง ส่วนในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะมูนเรามองว่าหลายๆคนน่ะอยากริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแหละ แต่ไม่มีโอกาสมองไม่เห็นโอกาส ก็เลยทำได้แค่คิด รวมถึงตัวของคุณเองเนี่ยพยายามที่จะ present เสน่ห์ของตัวเอง แต่ก็ไม่มีใครเข้ามา แต่ว่าพอพ้นช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆแน่นอนทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ยังต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อนระบบการย่อยอาหาร แล้วก็ไซนัสหรือจมูกอักเสบนะคะ และไพ่ต่อมาในเรื่องการเงินถึงแม้ว่าการงานจะดีขึ้นแต่การเงินเรามองว่ามันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาแบบรวดเร็วนะ การเงินเนี่ยมันเป็นแค่เดือนเมษาเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นในการมองเห็นลู่ทางในการทำเงินค่ะ แต่การเงินเรามองว่าค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่ โดยเฉพาะความสวยความงามสำหรับคุณผู้หญิง มีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับคอร์สการทำสวย คอร์สการ ทำหน้า หรือบางคนอาจจะมีการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการศัลยกรรมตกแต่งเกิดขึ้นด้วยนะคะ และปัญหาของคนวันพฤหัสในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาการเปลี่ยนผ่านค่ะคำว่าปัญหาการเปลี่ยนผ่านในที่นี้ก็หมายความว่า คุณอาจจะมีการเปลี่ยนลูกน้องบริวาร เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนบริษัทได้งานที่ดี แต่อาจจะได้บริวารที่ไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะ ถูกติฉินนินทาค่อนข้างเยอะ หรือเอาไปพูดในแง่ลบแง่ร้ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในเรื่องของที่อยู่อาศัยได้ด้วยเช่นกัน ให้ระวังการมีปัญหากับเพื่อนบ้าน หรือการทะเลาะกับเพื่อนบ้าน หรือได้เจอเพื่อนบ้านที่ไม่ดีนั่นเอง และไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วย 10ถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวค่ะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าแต่งงานอยู่แล้วก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหากันในช่วงเดือนเมษายน จะเป็นเดือนที่คลี่คลาย จะเป็นเดือนที่แก้ไขได้ค่ะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเรามองว่าคุณจะตัดสินใจให้มันชัดเจนเองคำว่าตัดสินใจให้มันชัดเจนเองในที่นี้ก็หมายความว่า ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคนวันพฤหัสได้ คุณอาจจะไปมองตัวเลือกใหม่ๆ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาตัวเลือกใหม่ๆเข้ามารอแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีด้วย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้แฟนสวยในช่วงนี้นะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิงในที่นี้เนี่ยก็คือคุณจะได้แฟนเด็ก และไพ่ต่อมานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือเป็นช่วงเวลาที่คุณมีไฟในการทำงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะใครที่เป็นคนวันพฤหัสแล้วเกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสทางด้านการลงทุนโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรืองานอะไรก็ตามที่มันค่อนข้างใหญ่ โดยเฉพาะเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างโดดเด่นนะ และไพ่ต่อมานะคะขึ้นมาเป็นไพ่ เจ็ดถ้วย นั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาหน้าตาตัวเองหรือว่าแคร์สังคมค่อนข้างมาก ในเดือนสิงหาคมก็มีโอกาส เอ้ยในเดือนสิงหาคมอะไร ในเดือนเมษายน ในเดือนเมษายนเนี่ยก็มีโอกาสที่ตัวคนวันพฤหัสเองอะค่ะจะปวดหัวเกี่ยวกับสังคม ที่คุณจะต้องเจอด้วยค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของคนภายในครอบครัวด้วยนะ สรุปง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสได้เจอความรักที่ดี ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเรามองว่าคุณจะเข้มแข็งเด็ดขาด แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอตัวเลือกใหม่ที่ดี ส่วนคนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสมีบุตรนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหากันจะได้เคลียร์กัน ส่วนในเรื่องหน้าที่การงานคนที่รองานใหม่ ๆ มีโอกาสได้งานใหม่ค่ะ แล้วก็ใครที่รอช่วงจังหวะในการลงทุน มีโอกาสได้ลงทุน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ลงทุนแล้วดีมากๆด้วย แต่สำหรับใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ เรามองว่ามันดีขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยค่ะ เป็นแค่จุดเริ่มต้นในการมองหาหนทางหรือว่าเห็นหนทางในการแก้ปัญหาเรื่องเงินเท่านั้นค่ะ ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเราจะมีเหลือกินเหลือใช้มากนักนะอ่ะคราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับคนวันพฤหัสกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรเพิ่มเติม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งการแก้ปัญหานะคะ ในช่วงนี้นะถ้าหากว่าใครมีหนี้มีสินจะมีการหลุดหนี้หลุดสินได้บ้างค่ะ แล้วก็ใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนเนี่ยในช่วงนี้นะคะ มันจะมีแนวโน้มที่คุณจะต้องกลับมาฟื้นฟู กลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา แต่สิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยคุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จแน่นอน แต่เพียงแค่ต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันพฤหัสเนี่ย ใจร้อนไม่ได้เลย ถ้าใจร้อนแล้วคือพังไม่ได้ดั่งใจค่ะ แล้วก็ใครที่อยากลดน้ำหนักหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองมีโอกาสสูงมากที่คุณจะทำได้ดั่งใจนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Tarot ho99 ไปด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด LINE ทักทายเข้ามาสอบถามคิวได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ